ขนาดแก้วนะคะก็ยังเป็นใบเดียวในโลกเลยนะคะนี่ถ้าใครได้มีโอกาสมาสุพรรณนะคะมาสัมผัสได้เลยนะคะบรรยากาศที่โฮมสเตย์หรือบ้านสวน49ค่ะที่นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นี่ อันนี้เป็นบ้านเรือนรับรองค่ะหลังนี้นะคะค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมชมบรรยากาศค่ะบรรยากาศตอนนี้ชื่นมื่นเลยนะคะพวกเราคณะ ทีม Kru Young Happy ก็เลยได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศก็คือมาเยี่ยมเยียนน้องซึ่งเราคบคุ้นกันมานานมากวันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาเพื่อนๆคะมาชมบรรยากาศร่มรื่นที่นี่นะคะ บ้านสวน49ค่ะเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจที่ทาง สวนเขาแนะนำนะคะค่ะ
ครับผมแช่เย็นเอาไว้เย็น
คุณจะทานอะไรมาสัมผัสได้เลย Barista นะคะประจำบ้านสวน49น้องก็ได้เริ่มแล้วนะคะดำเนินการเครื่องดื่มต่างๆที่คณะของเราได้สั่งนะคะ
สอง สาม เอาละเดี๋ยวลงกันสนั่นเลยละ
ช่วย นึกว่าช่วยหลานเพราะว่าหลานเขากำลัง
บรรยากาศงดงามค่ะ
เปลี่ยนงานใหม่อะครับ
นี่ก็สัมผัสบรรยากาศใน บ้านสวน49เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาสัมผัสบรรยากาศเกี่ยวกับการดื่มค่ะดื่มน้ำ หลายชนิดมากเลยนะคะที่นำเสนอนะคะก็เพื่อนๆน้องๆก็สั่งในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะคุณครูก็จะสั่งอะไรนั้นอุบไว้ก่อนค่ะอันนี้อะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่C9ครับ
สตรอเบอรี่
อ๋อสตรอ
เป็น
ซีก้า
เบอรี่ 49
กาแฟอเมริกาโน่กับน้ำสตรอเบอรี่ครับผม
โอเคค่ะ
สวยนะ
สวยมากดูแก้วสิคะดูแก้วสิคะ นี่สตรอเบอรี่49ค่ะ
ขอกินหน่อย
ค่ะ ขอชิมเลยอ่ะโอเค
ขอชิมหน่อย
ค่ะเจ้าของสั่งใครวะ
หนูเอง
ไอตัวเจี๊ยบ
เฮ้ยเขาจะไปเอาชิมมั่งอะพี่บูล
นี่ ของคุณครูนะคะ ค่ะนี่ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ
ต้องคุมไฟด้วยครับพี่
คุมไฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ถ้าบางอย่างมันแรงไปแล้วมันจะ
อันนี้เฉพาะของครูคนเดียวใช่ไหมลูก
อันนี้ ใช่ครับผมอันนี้คือครีมม่ามันจะออกเอง
อ๋อครีมา
มันจะเหมือนเครื่องชงไฟฟ้า
โอเคค่ะ สุดยอด
หอมไหมหอมกาแฟไหมพี่
อืม
หอมพี่ชอบดมกาแฟ
นะ
ผมก็ชอบ
นี่ค่ะ
วันสีค้ำๆใช่ไหมครับ ไม่ได้บอกพี่เขา
ค่
ผมจะ
เพราะ
ะ
ไม่ใส่น้ำแข็งเพิ่มเพราะว่า
ว่าผมจะบอกคนที่ เห็นหน้าชัด
โอเค
ใส่น้ำแข็งเพิ่มมันจะเจือจาง
แต่ไม่รู้จะสั่งพอสั่งแล้วเนี่ยมันมองมีความรู้สึกว่าพอบอก
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
นิดนึงครับพี่
เหมือนว่าผมว่าเฮ้ย
ค่ะ
ใช้เต็มที่เลย
ไปบอกพี่เลยผมมีความรู้สึกเหมือนไม่นับถือพี่
ว้าว สุดยอด
ใครเห็นหน้าก็บอกใครเห็นหน้าก็บอกแค่นั้นเองแล้วบอกเห็นพี่
ค่ะ ได้แล้วค่ะออเรนกาโน่ อร่อยอร่อยจาก น้องนะคะค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะไปดื่มแล้วนะคะ เรามาทานกันนะคะ นี่
ผมว่าถ้าเกิดคน3 ทุ่มพอเช้าขึ้นผมก็จะซื้อพวกปลาท่องโกปลาอะไรมาบริการเขา
อร่อยมากเลยค่ะออเรนกาโน่
เดี๋ยวพอพี่กลับไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ได้ของได้อะไร
ของ บ้านสวน C9 นะคะค่ะสุดยอด
พี่ก็ต้องซื้อออกไม่ขายของปีนี้เนี่ยผมมีความสุข
เห็นไหมคะ ขนาดแก้วนะคะก็ยังเป็นใบเดียวในโลกเลยนะคะนี่
ขน
รสชาติ
มทุกอย่างเนี่ยที่อยู่ในสวนเนี่ยผมด้วยมือของผม
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หนึ่งปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยธรรมชาติจากปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยหมักแล้วก็แมลงที่รบกวนน้อยผมจะปลูกดอกไม้อาจารย์เห็นดอกไม้ไหมครับดอกไม้มันจะเหม็นพวกดอกพวกนี้ ดอกดาวเรืองดอกอะไรเงี้ย
ไม่ดำเลย
เขาก็เหมือนกับธรรมชาติบำบัดกันเอง มันจะมีกินบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไร แต่มันจะบำบัดเนี่ยอาหารจานเดียวเขาก็โอเคบางทีเนี่ยเขาสั่งอาหารจานเดียวกับ3 คนเขาเห็นบอกแต่ครูทำไม่ทันแล้วเขาไปกินข้าว อาหารจานเดียวง่ายๆอย่างเช่น
น้องเจ้าของสวนนะคะบอกว่าถ้าเราจะสั่งอาหารทานนั้นอายพวกเราค่ะให้ทำเองโดยมีวัสดุนะคะเพราะฉะนั้นเอาอย่างไรดีพวกเราจะ
พี่แดงอ่ะพี่แดงทำเก่ง มีผัก มีผัก
ยอมไหมคะเนี่ย
มีวัตถุดิบ
ไม่ยอมทำบอกกลัวไม่อร่อย
ให้พี่แดงทำดีกว่าเอาผัด
อร่อยมากค่ะ
ไข่มีแล้วก็ผัดกะเพรา
เดี๋ยว
พี่นุ้ยอ่านดีทุกอย่าง
บิดตัวไปทางนี้นิดนึงครับ
จริงอ่ะ จริง
ค่ะ
พี่จะเลยขยับ
ตอนนี้นะคะคณะของเราก็ บรรลุผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะขอกลับก่อนนะคะกับบรรยากาศสวยงามที่บ้านสวนC9หลังนี้นะคะค่ะ
โอ้ยข้างหน้ามันเป็นห้องแอร์เย็นกว่า